สวัสดีครับพบกับ KRUAUN JAIDEE นะครับ วันนี้ก็จะมาให้ดู คอร์สที่ปรับใหม่นะครับ อันนี้เป็น จะเอา web app ตัวนี้มาสอนนะครับ เป็น web app บันทึกข้อมูลนะครับ ซึ่ง เป็นระบบรวบรวมฟอร์มบันทึกข้อมูลนะครับ ก็จะมี nav bar ง่ายๆให้นะครับนะมีหัวอยู่ตรงกลาง มีปรับฟอนต์ มีปรับ ซี เอส เอส เขียน Bootstrap ห้า นะครับ ในนี้จะมี type อะไรบ้าง นะครับ ก็มาดู เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่ามี type อะไรบ้างเนาะ แต่ที่ทำให้ก็คือพื้นหลังท่านจะเห็นว่ามันเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆเรื่อยๆไล่ไป ท่านก็ไปกำหนดสีได้นะครับ อันนี้ก็จะมีสอนเหมือนกันข้างใน ข้างในจะอธิบายโค้ดทั้งหมดนะครับ ที่เป็นส่วนของ Front End เนาะ อันนี้เป็นของ Front End นะครับ ที่จะสามารถบันทึกลงไป ใน Google Sheet ได้เลยทันทีนะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมี type date นะครับ type date ก็จะเลือกวันที่ได้ เนาะ อ่ะ แล้วก็ มีฟอร์มตัว เช็คนะครับ ตัวเช็คนะ อ่า ตัวเช็คอันนี้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีตัวเช็คที่เป็นเช็คเป็นแถวแบบนี้นะครับ อันนี้คือ default นี่คือหมายความว่า คือยังไม่มีการเช็คนะครับ ยังไม่มีการเช็ค ถ้าเกิดเราเช็คไปเนี่ย นะครับ แล้วเรา กด ล้างข้อมูลตรงนี้นะครับ ด้านบนก็จะกลับมาเป็น default เหมือนเดิมนะครับ ตัวเดิมนะ ตัวนี้ก็หายไปด้วย ตัวนี้สามารถเช็คได้ทั้งสองตัวนะครับ ค่าก็จะไปลงที่ในชีตทั้งสองตัว ส่วนตัวนี้เป็นตัว disable นะครับ ที่เอาไว้ให้ดูด้วย อ่า แล้วก็จะมีฟอร์ม Email เนาะ ถ้าเกิดเราเรากรอกไปเนี่ย ไม่ตรงที่เป็น pattern ของ Email นะครับ เวลาที่เรา กดบันทึกนะครับ ปึ๊บ นี่มันจะเด้งมาฟ้องเลยว่า อ่า เนี่ย include at an email address อันนี้ขาดไปนะครับ ก็คือไม่ตรงกับ pattern นะครับ อ่า อันนี้ผมติ๊กเนาะ เลือกวันที่ไล่ไปนะครับ เดี๋ยวจะบันทึกให้ดูนะครับ admin at gmail dot com อ่ะ อันนี้ตาม pattern เขาเขาจะยอมให้บันทึกนะครับ อ่า อันนี้ก็ใส่เป็น KRUAUN JAIDEE นะครับ แล้วมีหัวฟอร์มตรงนี้ปิดแล้วเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ฟอร์มกรอกข้อมูลนะครับ เป็น เป็น text box ทั่วๆไปนะครับ ก็ใส่ได้ สมชายเรียนดีนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ เป็น list รายการนะครับ ไม่ใช่ drop down นะครับ ถ้า drop down จะ จะ จะกดเด้งลงมาได้ อันนี้เป็น list นะครับ ก็จะเป็น option ที่ไม่ได้มีการซ่อนนะครับ ให้เลือกแบบนี้เลย เนาะ อ่า แล้วก็ฟอร์มคะแนน password นะครับ password เนี่ยเราใส่ สมมติเราลบไปใช่ไหมครับ เนี่ยเราใส่หนึ่ง อะไรก็ได้ เราจะไม่เห็นนะครับ เป็นจะเป็น password อันนี้ drop down list เนี่ยครับ นี่นี่นี่ปึ๊บ นี่จะมีตัวเด้งลงมาเนี่ยเรียก drop down list นะครับ อ่า แล้วก็จะมีตัว ตัวนี้เราเราเรียก radio button นะครับ radio button ซึ่ง ใน Bootstrap ห้า เนี่ย radio button ก็จะเป็น จะเป็น จะเป็นสวิตช์และ จะเป็นตัวสวิตช์นะครับ อ่า ปิดเปิดได้นะครับ default ก็คือยังไม่เปิดนะครับ checked ก็จะเป็นตัว เปิดนะครับ อ่ะ ก็สามารถ เช็คแล้วก็ให้เก็บค่านี้ลงไปได้นะครับ อันนี้เป็นฟอร์มที่สามารถขยายได้นะครับ ก็คือเราสามารถดึงมันได้ ดึงเพิ่มได้ ตัวนี้เรียกว่า type type text area นะครับ พิมพ์อะไรลงไปก็ได้ แล้วก็ enter ลงมา เนี่ย อย่างนี้ได้นะครับ เนี่ย พิมพ์อะไรก็ได้ เกินปั๊บ enter มันก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราสามารถไล่ค่าได้นะครับ อ่า โอเคเนาะ ตอนนี้ฟอร์มก็ได้อีกเหมือนกัน อ่า เป็นฟอร์มทั่วๆไปนะครับ อันนี้คือบังคับกรอก หมายความว่าไงบังคับกรอก ถ้า ถ้าเว้นว่างไว้ แล้วเรากดบันทึกปุ๊บ เนี่ย มันจะเตือน มันจะเตือนนะครับ มันจะเตือนว่า คุณเอาอะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้มันจำไว้อะ เราต้องใส่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ฟอร์มนี้จะให้บันทึกไฟล์ได้ สองไฟล์ นะครับ เราก็เลือก สมมติเอาภาพนี้แล้วกันนะครับ หรือจะเป็นไฟล์อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นไฟล์ภาพนะครับ อาจจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ได้นะ เกียรติบัตรอย่างเงี้ย ก็อัพได้ ไฟล์ภาพ ไฟล์วิดีโอ ไฟล์ audio ไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ ทุกไฟล์นะครับ สามารถอัพขึ้นไปได้ เพราะอันนี้คือเราจะเอาไปเก็บไว้ใน Google Drive เลยนะครับ แล้วก็จะเอามาแปะใน Google Sheet แบบนี้ อ่า แบบนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นไฟล์ภาพ อันนี้เป็นไฟล์วิดีโอนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ อ่ะ เราก็บันทึกข้อมูลกันก่อน ปึ๊บ พอกดเสร็จปั๊บนะครับ เขาก็จะประมวลผลแล้วก็จะทำการ ดึงไฟล์เข้าไปใน โฟลเดอร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี Sweet Alert เด้งขึ้นมานะครับ พอเด้งขึ้นมาปั๊บก็หน้าทั้งหมดนี้ก็จะรีเซ็ตหมดเลย อ่า บันทึกเรียบร้อยนะครับ ด้านบนทั้งหมด อ่า แสดงว่าตรงนี้ผมไม่ได้สั่งรีเซ็ตนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราลบได้นะครับ อ่า จะฟอร์มพวกนี้ก็จะเป็นรีเซ็ตหมดนะครับ รีเซ็ตหมดเนาะ อ่า เดี๋ยวไปแก้ตรงนี้ รีเซ็ตนะครับ โอเค ทีนี้เรากลับไปดูที่ฟอร์มกรอกข้อมูลนะครับ นี่ครับ ตัว ตัวนี้ อ่า นี่เนาะ ปึ๊บ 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 เช็ค ก็จะตอบเข้ามานะครับ อันนี้สวิตช์ผมปิดนะครับ ผมปิดเนาะ อันแรก ก็เลยมันก็ไม่มีค่าลงมา อ่า พอเปิด อันนี้เปิดปั๊บก็จะมีค่า อันนี้เป็น text area นะครับ ข้อมูลก็ใส่เข้ามา อ่า โอเค อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ ไฟล์ภาพ อันนี้ก็เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็สามารถอัพเป็นวิดีโอขึ้นมาได้นะครับ เช่นตัวนี้เป็นวิดีโอเนาะ จะเปิดให้ดูว่ามันอัพขึ้นมาได้จริงนะครับ อ่ะ โอเค ก็หน้า Web App ก็จะ คือท่านสามารถเอาทั้งหมดนี้ไปเลือกใช้ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องใช้ทุกตัวนะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบไม่อยากจะไปหาเนาะ เราก็มีพร้อมเอาไว้ใช้เลยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ โอเคเนาะ อ่ะ ก็มีสอนนะครับ ปิดเทอมนี้มาพบกันได้นะครับ นัดวันเรียนได้ ก็สามารถทักได้นะครับ Facebook KRUAUN JAIDEE นะครับ โอเคนะครับ ใจดีเสมอครับ สวัสดีครับ